เดี๋ยวมาดูปัญหาเดิมนะครับ ที่เราจะต้องเปลี่ยนลูกล้อนะครับ ปัญหาเดิมก็คือ นะฮะ สังเกตว่าไอตัวเรียกว่าอะไรอ่ะ ไอตัวนี้ครับมันไปขูดพื้นเลยนะฮะ เนี่ยลานละติดนะฮะ ไอตัวเหล็กตัวเนี้ยมันไปติดพื้นเลยนะฮะ แต่ลูกล้อก็สังเกตนะลูกล้อเบี้ยวไปเบี้ยวมาสังเกตนะบูดไปบูดมาเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนลูกล้อนะครับแต่ทีนี้ลูกล้อเดิมที่มันใช้เนี่ย ผมไปดูเนี่ยมันใช้2 จุด ประมาณ2 นิ้วครึ่งนะครับ แต่ว่าที่ผมไป ซื้อมาเนี่ยผมซื้อเป็น3 นิ้วนะเพราะว่าผมเห็นด้านบนเนี่ยมันยังเหลือเนื้อที่อยู่แสดงว่า ลูกล้อเนี่ย เดิมทีมอาจจะเป็น3 นิ้วมาก่อนแล้วก็ เจ้าของก็คงจะเปลี่ยนผิดนะฮะเปลี่ยนเป็นลูกเล็ก เนี่ยแล้วมันทำให้ไอ้ตัวนี้ มันลงมาถึงจะติดถึงพื้นนะบางทีก็ไปขูดพื้นนะไอ้ตัวนี้ นะครับ ก็ผมก็ต้องดูข้างบนนะว่ามันยังมีช่องว่างอยู่หรือเปล่าตัวนี้ฮะ เนี่ย ถ้าสังเกตมันยังมีช่องว่างอยู่นะฮะเพราะนั้นถ้าผมเปลี่ยนเป็น3 นิ้วมันยังสามารถจะยกขึ้นมาด้านบนได้อีกนะครับ อันนี้ผมดูคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับนี่อุปกรณ์ที่ซื้อมานะครับ ตัวนี้เป็นลูกล้อขนาด3 นิ้วนะดูแล้วก็เขาบอกว่าเอาน็อตด้วยเลยไหมก็เลยเอาน็อตมาเลย ไหนๆก็เปลี่ยนน็อตเปลี่ยนใหม่ให้หมดเลยนะครับ โอเคนะ ตามนี้เลยนะครับ นี่ตัวละ160 160นะฮะล้อละข้างละ160ส่วนตัวนี้ไม่แน่ใจว่าคิดเท่าไหร่นะครับ วิธีทำเนี่ยต้องหาอิฐมาลองก่อนนะครับ โอเค โอเค น่าจะได้แล้ว <coughs> นะฮะ ใช้ประแจน2ตัวนี้นะครับช่วยถอดนะฮะ ปึ๊บ ก็จะหมุนนะฮะวิธีการก็คือ นะวิธีการคือแค่หมุนเนี่ย หมุนเข้าหมุนออกให้มันพอดีกับตัวน็อตนะฮะตอนนี้เองนะฮะ นี่ เข้ามาอย่างนี้นะฮะ เนี่ยอันนี้คือให้มันถ่างออกนะครับเราก็หมุนให้มันลงมาพอดีนะครับ พอดีกับน็อตที่เราจะขันนะฮะ โอเคนี่คิดว่าน่าจะพอดีแล้ว ก็ขันได้เลย ก่อนนะไม่รู้ว่าต้องขันบนดึงขึ้นหรือถอยลงนะฮะ น่าจะลงถอยลงครับ โอเคถอยลง ปึ๊บ ตอนนี้ล็อกเอาไว้ให้มันนิ่งเฉยๆฮะ ล็อกให้มันนิ่งๆไว้ นี่ อันนี้ไขออก โอเคฝั่งนี้จับให้มันยึดให้มันนิ่ง นี่ก็ หมุนออกนะฮะ นี่ก็ขัน จะหลุดแล้วเนี่ย หลุดแล้วครับ อ๋อหลุดสักที ก็ดึงออกมาตรงๆฝั่งนี้ก็ดึงออกมาเลย ใช้ครีมแล้วมั้งเนี่ย ลอง เรียบร้อยนะครับสวมล้อมาแล้ว นี่ อย่างนี้ ครับแล้วก็เข้าไปก่อน ล้อเข้าไปก่อนนะฮะแล้วก็ โอเคตรงแล้วฮะทะลุมาได้แล้ว โอเคนี่ฮะ ก็เอาแหวนรองไปก่อนนะครับแล้วก็ ตัวนี้ ขันติดตามนะครับ โอเค คราวนี้เหมือนเดิมครับต้องล็อกฝั่งนี้ไว้ก่อนนะฮะ ประแจล็อกน็อตฝั่งนี้ไว้ก่อนแล้วอันนี้ก็ขันให้แน่น โอเค น่าจะแน่นแล้วนะฮะ โอเคนี่หมุนติ้วๆนะน่าจะโอเคแล้วหนึ่งล้อนะครับเดี๋ยวเราก็ต้องเปลี่ยนอย่างเงี้ยอีกล้อหนึ่งด้วยนะครับทำเปลี่ยนทั้งสองล้อเลยนะฮะ อันนี้ก็คือวิธีการเปลี่ยนนะครับ โอเคครับ น่าจะไม่มีปัญหาในการวิ่งวิ่งดีด้วย ลื่น ลูกล้อเก่านะ ลูกล้อเก่านะครับ อุ้ยเนี่ยลูกปืนหลุดเนี่ยลูกปืนหลุดกระเด็นออกมาเลยนะฮะ นี่คือลูกปืนมัน นี่ครับลูกล้อลูกใหม่ ของเดิมจริงๆมันน่าจะเป็นลูกใหญ่ นะครับนี่ฮะไซส์ต่างกัน อันนี้2 นิ้วครึ่งอันนี้3 นิ้วครับ โอเคต่อไปจะเป็นการเปลี่ยนล้อหน้านะครับผม ฝั่งนี้ผมเป็นตัว น็อตออก นี่ก็หมุนออกได้เลยนะครับลูกล้อหลุดแล้ว โอเค เอาน็อต สวมใส่เข้าไปได้เลยฮะ ไขเข้า เดี๋ยวลองวิ่งดูนะหรือว่ามันแน่นไปหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย โอเคครับได้แล้วล่ะ